คำถามสำคัญวันนี้ก็คือว่าคนที่ติดโควิดแล้วเนี่ยควรจะฉีดวัคซีนกี่เข็มนะครับข้อที่ 2 ก็คือว่าคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับก็ต้องรีบไปฉีดวัคซีนแต่ว่าเมื่อฉีดไปแล้วครบ 2 เข็มเนี่ยวัคซีนกระตุ้นจำเป็นหรือไม่อย่างไรติดตามไปกับหลักเกณฑ์ของคลิปนี้นะครับ ว่าณวันนี้ต้องบอกว่ามีคนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเลยแม้แต่เข็มเดียวนะครับก็ให้กำลังใจแล้วก็ จะค่อยๆดีขึ้นครับการฉีดวัคซีนในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้คนไทยทุกคนมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ข้อมูลใน Home Isolation ที่ผมดูแลในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย คนไข้ประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นคนที่ติดโควิดแต่ว่าฉีดวัคซีนแล้ว 1 เข็มดังนั้นณวันนี้เนี่ย ใครฉีดวัคซีนแล้ว 1 เข็มในเดือนกันยายนนะครับ ยังไม่ได้ปลอดภัยยังสามารถจะติดโดยเฉพาะในสายพันธุ์เดลต้าได้อยู่นะครับมีนักวิจัยเนี่ยเขาพยายามให้ความเห็นว่าทำไมเราควรจะฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับคือเหตุผลมีอยู่ 3 ข้อก็คือ 1 ก็คือเชื้อมันมีความรุนแรงแล้วก็มันมี โอกาสในการติดเชื้อที่มากโดยเฉพาะในสายพันธุ์ของเดลต้าซึ่งอันนี้ก็จริงเพราะว่าวัคซีนเราถูกพัฒนามาตั้งแต่ต้นเนี่ยเพื่อปกป้องในสายพันธุ์ของอู่ฮั่นแต่ว่าไม่ใช่สายพันธุ์เดลต้าแต่ก็ไม่ใช่ว่า มันจะปกป้องอะไรไม่ได้เลยนะครับข้อที่ 2 ก็คือภูมิต้านทานมัน ในระยะเวลาหนึ่งมันลดลงนะครับก็คืออย่างกรณีไฟเซอร์โมเดอร์นาเนี่ยฉีดตั้งแต่บางคนอย่างในอเมริกาก็ฉีดตั้งแต่มกราคมกุมภาไปแล้วของคนไทยก็บางคนก็เริ่มฉีดตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนที่ฉีดในระยะเวลาตั้งแต่ต้นเนี่ยอย่างโดยเฉพาะในบุคลากรทางการแพทย์ไทยครับก็ฉีดไปตั้งแต่ประมาณสักเมษาพฤษภาละนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่า ซีโนแวคเนี่ยเป็นวัคซีนที่ภูมิต้านทานขึ้นไม่ค่อยดีแล้วก็ระดับภูมิต้านทานตกเร็วนะครับเริ่มมีข้อมูลชัดเจนแล้วว่าประมาณสัก2เดือน3เดือนเนี่ยเราก็ควรที่ต้องฉีดกระตุ้นในตัวอื่นๆนะครับวันนี้ก็เริ่มมีข้อมูลชัดเจนว่าการฉีดซีโนแวคแล้วก็ไปเป็นแอสตราเซเนกาเนี่ยในอนาคตอันใกล้ก็อาจจะต้องมีการฉีดกระตุ้นในเข็มที่3นะครับแต่ก็ต้องรอข้อมูลต่อไปนะครับตอนนี้วัคซีนที่มาใช้สำหรับในประเทศไทยนะบนข้อจำกัดของเรื่องของวัคซีนนะครับก็คือซีโนแวค2เข็มแล้วตามด้วยแอสตราเซเนกานะครับอันนี้คือในกรณีของการฉีดวัคซีนที่เขาไม่ได้ติดโควิดนะครับแต่ในกรณีของการติดโควิดไปแล้วเนี่ยนะครับภูมิต้านทานจะเกิดขึ้นดีถ้าฉีดวัคซีนซ้ำแล้วซ้ำเข้าไปอีกหลังจากติดโควิดหายแล้วเนี่ยครับเราพบว่าภูมิต้านทานนั้นเกิดขึ้นสูงมากก็เป็นความโชคร้ายแต่ก็เป็นโอกาสความโชคดีในแง่ที่ภูมิต้านทานจะเกิดขึ้นในระยะยาวของคนที่ติดเชื้อโควิดไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเริ่มมีข้อมูลชัดเจนว่าคนที่ติดโควิดไปแล้วเขาอาจจะจำเป็นต้องฉีดวัคซีนอีกแค่เข็มเดียวนะครับเสมือนว่าติดโควิดไปแล้ว เหมือนกับการฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับเป็นลักษณะไฟเซอร์ด้วยนะเสมือนว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดในปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีข้อมูลชัดเจนแล้วว่าคนที่ติดโควิดไปแล้วเนี่ยภายในระยะเวลาที่โควิดดีขึ้นก็คือ 28 วันหลังจากอาการวันแรกควรจะรีบไปฉีดวัคซีนนะครับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยครับมีข้อมูลชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆว่ามีโอกาสในการที่จะติดโควิดครั้งที่2เนี่ยมากกว่าคนที่ฉีดวัคซีนประมาณเกิน2เท่านะครับดังนั้นนั่นหมายความว่าวันนี้ใครติดโควิดไปแล้วเนี่ยยังไงก็ยังจำเป็นที่จะต้องรับวัคซีนนะครับเพียงแต่ว่าจะรับวัคซีนอะไรนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำการศึกษาต่อไปว่าวัคซีนไหน ดีที่สุดสำหรับคนที่ติดโควิดไปแล้วนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลจากการศึกษาในอิสราเอลนะครับ อิสราเอลเป็นประเทศที่ฉีดไฟเซอร์ตั้งแต่ต้นปีนะครับ แล้วก็พอมาถึงตอนนี้ครับเดือนกันยาเนี่ย ภูมิต้านทานมันก็คือเขาเรียกว่าฉีดเกิน 6 เดือนไปแล้วนะครับ ดังนั้นในวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมา อิสราเอลก็ประกาศให้คนอิสราเอลนะครับก็ฉีดวัคซีนในเข็มกระตุ้นเข็มที่ 3 จนถึงประมาณสักวันที่ 20 สิงหาครับก็ฉีดไปแล้วประมาณกว่า1,100,000 คนนะครับเขาก็ได้มีการเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบมาศึกษาอยู่ในตารางนี้นะครับ การศึกษาแสดงให้เห็นว่า ในกรณีของตัวเฉพาะไฟเซอร์ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าประมาณสัก 4 เดือนเนี่ยไฟเซอร์ก็จะเริ่มเรียกว่าประสิทธิภาพไม่ต่างจากตัวแอสตราเซเนกาเท่าไหร่นัก จากข้อมูลงานวิจัยที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลณวันนี้แสดงให้เห็นว่าคนที่ฉีด 2 เข็มนะครับ มีโอกาสในการติดเชื้อโควิดโดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าประมาณสัก 3,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็อาการรุนแรงประมาณ 330 คน แต่พอฉีดกระตุ้น boost ในเข็มที่ 3 ปุ๊บเนี่ยความรุนแรงของโรคหรือการติดเชื้อก็ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลเบื้องต้นในอิสราเอลวันนี้เนี่ย นะครับถึงแม้ว่าจะระบุเฉพาะไฟเซอร์ก็จริงนะครับ แต่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าในกรณีของการฉีดเข็มที่3นะครับอย่างน้อยๆ 12 วันหรือนานกว่านั้น หลังจากเข็มที่3เนี่ยจะมีโอกาสในการที่จะลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิดได้ประมาณ 11.4 เท่านะครับและมีโอกาสในการลดความรุนแรงของโควิดได้ประมาณ 10 เท่า ดังนั้นจากข้อมูลนี้ในอนาคตเนี่ยถ้าเราฉีดซีโนแวคไปแล้วครบ 2 เข็มนะครับอันนี้ชัดเจนแล้วว่าสามารถจะฉีดในเข็มที่ 3 ได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาเข็มที่ 3 หรือไฟเซอร์นะครับเป็นเข็มที่ 3 ของการฉีดนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นเข็ม booster เพียงเข็มเดียวนะครับของคนคนนั้นนะครับ ดังนั้นนั่นหมายความว่าในอนาคตนะครับถ้าเป็นแอสตรา2เข็มก็คงจะมีข้อมูลเร็วๆนี้ในประมาณสัก สิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับว่าแอสตรา2เข็มเนี่ยเวลาฉีด booster ไปแล้วจะมีปัญหาอะไร แล้วก็ภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นสามารถจะเกิดขึ้นได้ดีจริง ๆ หรือไม่นะครับมันก็คงจะต้องติดตามข้อมูลเหล่านี้ไปในอนาคตนะครับ ดังนั้นก็สำหรับในประเทศไทยเองนะครับก็จะเริ่มมีฐานข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในเรื่องของการฉีดเข็มกระตุ้นนะครับแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยณวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราติดเชื้อโควิดแล้วก็เป็นกันมากขึ้นเนี่ยนอกจากมันเป็นสายพันธุ์เดลต้าแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของภูมิต้านทานที่วัคซีน 2 เข็มแรกมันตกลงได้ค่อนข้างรวดเร็ว มันไม่ใช่ว่าวัคซีนไม่ได้ดีเลยนะครับมันก็ช่วยในการปกป้องได้บ้าง เพราะว่าอย่างที่เราเห็นในคนไข้ที่เข้ามา home isolation เนี่ยอาการคนส่วนใหญ่ก็เป็นอาการที่ค่อนข้างน้อย แล้วก็ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเขาก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจนะครับพยายามหาวัคซีนมาฉีดนะครับถ้ายังไม่ได้ก็พยายามที่จะลงทะเบียนต่อคิวไว้นะครับวันนี้ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ